หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคนยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคนยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคน ยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคน ยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคนยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า การขยันเรียนหนังสือทำให้สอบได้ที่หนึ่ง หรือการหมั่นทำบุญสม่ำเสมอทำให้ชีวิตมีความสุขสงบ หากง่ายดายขนาดนี้ โลกเราคงไม่ต้องสับสนวุ่นวาย ชีวิตคนส่วนใหญ่คงไม่ขัดสนและเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้ม โลกน่าจะเป็นดินแดนแห่งความสดใส ร่าเริง อาชญากรรมควรจะลดน้อยลง จำนวนคนรวยจะมากกว่าคนจน หนี้สินครัวเรือนจะลดน้อยลง ปัญหาครอบครัวคงหมดสิ้นไป จะไม่มีคนล้มละลาย ความหดหู่ผิดหวังในหมู่ผู้คนคงหาดูได้ยาก โชคลาภคงมาถึงประตูบ้านเป็นประจำ แต่ในความเป็นจริง อย่างที่เห็นกัน ในชีวิตจริงจำนวนคนร่ำรวย คนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ หรือคนเรียนหนังสือประสบความสำเร็จ หรือคนที่เคยล้มเหลวในการสอบทุกๆสนาม หรือคนที่มีโชคลาภอยู่เนืองๆ กลับเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยมาก และจะสังเกตเห็นว่าคนกลุ่มนี้จะได้รับสิ่งดีเลิศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าจะผูกขาดโชคลาภความร่ำรวย หรือความสำเร็จไว้เสียคนเดียวทำนองนั้น คำถามคือ อะไรคือสาเหตุให้คนกลุ่มน้อยเหล่านี้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด คำตอบก็คือ พวกเขาดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการจากพลังในตัวเอง พลังดึงดูดนี้ทำงานตลอดเวลา มันไม่สนว่าเราจะรู้จักมันหรือไม่ ไม่แคร์ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่หรือไม่ ชอบหรือเกลียด เชื่อมั่นหรือสงสัย ไม่สำคัญ แต่พลังในตัวของเราทุกคนยังคงทำหน้าที่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ และไม่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อม หากการทำงานหนักทำให้คนร่ำรวยและก้าวหน้า